ทุ่งนาต้นข้าวเอ็นไกวยกลูลมไปช่างเขียวขจี กล้าน้อยเด็กน้อยดีใจที่ได้ลุยในทุ่งทองของดี กว่าจะเป็นเม็ดข้าวกลุ่นหอมก็ต้องก้มค้อมบักไทยดำหวาน กว่าจะได้กินข้าวหนึ่งจานต้องผ่านการงานของคนชาวนา วันคืนผ่านเลยล่วงไป บางสิ่งเปลี่ยนไปไม่มา ยุคเฟื่องฟูของ
ซื้อว่าดิฉันก็ซื้อว่านาง ทองพูนโคกลือซาได้รับรางวัลอันประกวดข้าวหอมมะลิ
อือฮึ โอ้ครับ
จ้ะได้ที่หนึ่งระดับประเทศ
โอ้
การเมล็ดกะอันแบบว่าข้าวอ้อแล้วกลับไปหา
อืม
มันที่ว่ามันป่นนะ
อืม
เฮาก็รักษา
อืม
อันตัวเริ่มมันป่นเฮาก็ไปหน้าทุกคู่มือ
อืม
ไปเลบเบิ่งแล้วก็มันออกก่อนก็หักทิ่มแปลว่าข้าวป่น
อืมก็คือคัดออก
จ้ะ
ต่างหมู่ให้คัดออก
จ้ะ
เออ
ต่างหมู่แล้วคือคัดอ้อข้าวเหนียวกับที่มันป่นกับคัดอ้อ
อืมแต่ที่เราส่งนี่คือเจ้ากันเถอะ
จ้ะ
แล้วในส่วนของการคัดเมล็ดนี่เราต้องเปลี่ยนทุกสองปีคือคือเขาบ่หรือว่าจังได
เป็นอยู่หาคัดเอาอยู่เขากะ
ระยะภายในสองปีเราก็คัดออกจากหน้าเรานี่ละ
จ้าเกี่ยวมาได้แล้วก็เฮาก็เอาไว้ตั้งหะจ้า
ค่อยๆเบิ่งค่อยๆเบิ่งว่าอันใดสมบูรณ์ก็เก็บไว้บ่
จ้า เฮาก็แบ่งไว้ตั้งหะแล้วก็มาคัดเลอะอีกบัดนี้กะ
อืม
คัดเลอะเลอะเอาตัวเลอะ
แซวแซวว่าเกี่ยวมือบ่ครับ
เกี่ยวมือ
อืมการเตรียมดินนี่เราสิเตรียมจังไดครับ
พอเกี่ยวข้าวแล้วแล้วก็
ไถฮูด
เฮาก็ไถไถกบตัวเฟิง
อ่าอันนี้บอกเขาเป็นไถฮูด
จ้า
ไถฮูดเนาะ
ไถหูดก็ตั้งหะได้อันนี้นะไถกบตัวเฟิง
อ๋อไถกบต่อเฟืองก่อนเออ
จ้า ไถกบตัวเฟิงไถกบตัวเฟิงแล้วแล้วก็
เดือนเดือนใดเดือนพฤศจิเนาะ
เดินพฤศจิกา
เออ เออไถกบต่อเฟือง
จ้า จ้า
เฮ็ดจังไดต่อบัดนี้ครับ
ไถกบตัวเฟิงแล้วก็ พอเดินพฤษภาลงมาเนาะ
อืม
เฮาก็ไปไถหูด
อ่านี่ไถฮูด
จ้าไปไถหูดแล้วก็ได้น้ำแล้วเฮาก็ตกกา
อ่า ไถได้ยังตอนนี้
เอากาแล้วกายาวค่ะพี่ละ
ไถฮูดได้ยัง อ๋อ โอ้
ท่วมพ่อดำละ วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดนี่ก็ดำละ
เออ โอ้ที่นี่ พอไถฮูดแล้ว ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดดำนี่คือไปไถยังบัดนี้
ไถเธอที่สองไถเธอที่สามเนาะ
เธอ เธอที่สามแม่เขาเอิ้นว่าไถดำบ่
ไถดำเธอที่หนึ่งนะไถหูด
ไถฮูด
ไถหูดแล้วแล้วก็มาไถดำ
เอามาไถดำ
จ้า
หรือไถห่มห้องนี่เนาะ
จ้า
เออพอไถแล้วก็เอาก้าตอนนี้คือหว่านก้าแล้ว
จ้า
หว่านก้านี่เฮาแช่น้ำไว้จักมื้อครับ
แช่น้ำอันคืนหนึ่ง
เอาคืนเดียวบ่
ในอันแช่คืนหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นเอาขึ้นสองคืน
เอาไปยังคือแช่คืนเดียวบางเทื่อเขาคือเอาแช่ไปสองคืน
แช่ บางคนก็แซ่สองคืนบางคนก็แซ่คืนเดียวของแม่น่ะแซ่คืนนึงแล้วก็เอาขึ้นสองคืน
อ๋อแต่ ของป่า โอเค
เอาขึ้นสองคืนแล้วมันก็ละเตะตาเมล็ดเขานะ
อ๋อเอาแตกแล้วเนาะ
จ้าเฮาก็พึ่งถุงอ้อพึ่งถุงอ้อแล้วก็มัน
เอาเพิ่งออกเนาะเออ
จ้าเฮาก็ไม่ได้ปิดฝาถุงนะ
อ่าอ่า
มันก็มันก็เตะตาเมล็ดเขานะเตะตาแล้วก็ได้สองคืนแล้วเฮาก็ไปว่านบัดนี้ก็
อ่า อ่าแตกต่าง เอาไปว่านมานี่
จ้า
เตรียมที่หน้าสำหรับว่านเนี่ยเขาเตรียมยังไง
เฮาก็ไถ
ไถสองอย่างนี่แหละ
จ้าไถ
ไถ
ไถแล้วก็คาด
ไถกับคาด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 
คาดให้มันเรียบขึ้นนี้แหละคือแป้นแผ่นนี่แหละเรียบให้มันเรียบร้อย
คาดเราเป่งน้ำออกก่อนบ่หรือว่าเอาน้ำเขาก่อน
อันแล้วก็ เอาน้ำเฮาก้อนแล้วก็ไถ
เอาน้ำเขาก่อน
ไถแล้วก็คาด
คาดแล้วก็เข้าไปว่าน
จ้าแล้วก็ พอได้ของแม่คืนนึงพูดได้ยังไรหวานเพราะว่ามันเป็นขี้ดินล่ม
เออ
เห็นว่านเลยมันละลุกเนี้ยของแม่นะ
อ๋อ หมายถึงว่าเฮ็ดอันนี้แล้ว
มันละถอนเนี้ย
ทิมไว้คืนนึง
จ้า
จังกลับเมื่อวานตื่นเช้าเมื่อวาน
จ้า จ้าตื่นเช้ายังมาหว่าน
วานหลายปานใดบัดนี้วานได้เบิ่งบ่
ว่าน ว่านนะ หน้าแม่นะประมาณ
สิบสองไร่ใส่ข้าวปลูกเท่าใด
สิบสองไร่นะไซข้าวปุ สี่ปิด
สี่ปิด
จ้า
อ๋อ ก็วานหมดเลย
ว่านหมดเลยสี่ปิดนะ
วานวานแล้ว ถ้าโดนมาได้ ต้นกล้าให้มันสูงส่ำใดครับ
อันต้นกล้ากะเดี๋ยวสูงประมาณ นี้แล้ว
อ๋อประมาณ
ประมาณจ้า
นี่เนาะ ประมาณอ่า ยี่สิบเซนเนาะ
เชิงโคบเชิงโคบกะ
อ่า
สมมติว่าเฮาว่านวันที่ วันที่ยี่สิบแปดนี่เนาะ
อืม
ฮอดเดินยี่สิบแปดหน้าเฮากระดำ
เอาเดือนนึง
จ้าได้เดินหนึ่งกระดำ
เอาเดือนนึงเนาะเอาไปดำ
จ้าเอาเดินหนึ่ง
เอ่อการดำนี่ได้เว้นระยะห่างส่ำใดครับ
หายเว้นระยะซ้ำนี่แล้วหน้าแม่ใส่กะเอาจ้า
กะเอา กะเอาสองหนึ่ง
จ้า
สองหนึ่ง
เสาะหนึ่ง
กอหนึ่งนี่ใส่จักต้น
ใช้ สามต้นสองต้นก็ได้จ้า
สามต้นสองต้นห้าต้นใส่ปะ
ใช้
สามสองสองถึงห้าเนาะ
จ้า
สองถึงห้า
จ้า
บาตาที่นี่ระดับน้ำดิ
ระดับน้ำกะ
ได้ดูแลจังไหน
ได้ดูแลคือพอท้ายเบาหันแหละ
อืมคือกัน
คือกันนั่นละ
ใส่ปุ๋ยได้บัดนี้
ใช้ปุ๋ยกับ
คือกันบ่
ชีวภาพ
อ๋ออาชีวภาพใส่ตอนไหน
เสื้อตอนเฮาไถเฮาละไถดำนี่ละ
ไถดำ
จ้า
วานก่อน
นี่ละ ว่านก้อนแล้วก็ไถ
วานก่อนยังดำเนาะ
จ้าว่านชีวภาพแล้วก็นั่งไถดำ
เอาชีวภาพเลยเห็นบ่
จ้า
ชีวภาพเป็นเม็ดมันบ่
ชีวภาพเป็นเป็นเม็ดยูเอสเอานี่แหละ
เฮ็ด เฮ็ดเป็นเม็ดเนาะ
จ้า
ก็หมายถึงว่าเอาปุ๋ยคอกแล้วก็เอาน้ำชีวภาพหด
จ้าจ้า
แล้วก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยคอกแม่นบ่
จ้าเอสเป็นปุ๋ยคอกเพราะว่าหมู
แล้วก็ปั้นเป็นเม็ด
เพราะว่าหมูเก่านะเขาเอส
บ่ได้ผสมเคมีเลยบ่นี่ ผสมบ่ ผสมนิดหน่อย
ผสมนิดหน่อย
นิดหน่อยเนาะ
จ้านิดหน่อย
แล้วก็ว่านว่านแล้ว
จ้า
จังว่านแล้วก็ยังไถ
จ้าหว่านแล้วก็ไถไถกบคาดไปแล้วก็เลยดำแล้วก็ดำแบบนี้ค่ะ
ไถกบไป แล้วเอ่อ ดำอันนี้คือใส่เทื่อแรก
จ้า
ที่นี่พ่อ เขาปลูกแล้วนี่ใส่มันอีกบ่ตา
อัน
พ่อดำแล้ว
พูดแล้วแล้วก็
ช่วงไหนที่ใส่
ไปไปใส่รอบสอง
รอบสองใส่ช่วงไหน
ตอนมาตั้งท้องหมดแล้ว
ได้แค่ความหลัง
เอาตั้งท้องเลย
จ้า
เขาตั้งท้องใส่ปุ๋ยยังครับบัดนี้
วันพรุ่งจะเป็นเช่น
คุยสูตรสิบห้า
เอาสิบห้าสิบห้าสิบห้าบ่
ใดก็ไม่
จ้า
สิบห้าสิบห้าสิบห้าใส่หลายปานไหนตอนหนึ่งไร
เป็นไรเรายัง
เสื้ออัน
รอสิ่งที่ดีที่หวังว่าจะคืนมา
หน้าสิบสองไลน์น่ะแม่น่ะได้
ดีใจได้รู้ได้ทำเปื้อนโคลนก็ขำกันดีต้นกล้าหน่อยน้อยนุ่มดีในมือพวกเรา อดีตอาจเลยล่วงไปแต่ไม่เป็นไรใจเรายังเปี่ยมความหวังไม่เหงาขอให้เรารู้ทัน นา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  นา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  นานานา